ขึ้นมาด้วยดิ
ขอดูก่อน
สรุปใครแพ้วะเนี่ย ใช่จะเป็นเสือคงเป็น baby ทีสักอย่างอะไรแบบนี้
เต้นแบบนี้ป่ะฮะทุกคน
นี่คือสอนยัง
ต่อแล้ว เต้นไงอะครับทุกคนใช่จะเป็นเสือคงเป็น baby ที นี่ไงคุณเอาเลย มีเพลงไหมครับมีเพลงไหมครับ
เพลงได้ไหมฮะ โอเค แต่ว่าจริงๆ S S T ไม่ใช่เหรอฮะ ขอโทษฮะพูดผิดฮะ S ฮะ
S แพ้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ S แท้ฮะ
S แพ้
ขอโทษฮะรวบให้เลย ขอโทษฮะ มาสอนหน่อยฮะ ปกติมันต้องเต้นยังไงบ้าง
เขาเต้นไปแล้วด้วยครับเขาเต้นไปแล้วด้วยใช่เขาเต้นไปอยู่แล้วครับ
อ๋อเขาเต้นไปอยู่แล้ว วิลเลียมสอนอยู่แล้ว
แต่อันนั้นมันคนละเวอร์ชันเนี่ย
อะไรออกคนละเวอร์ชัน
คนละเวอร์ชัน ไหนไหน
เอามาข้างหน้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 า
ขึ้นไปข้างหน้าสิผมมองคุณไม่เห็น
มาด้านหน้า มาด้านหน้า โอเค 3 2 1 ไป ซ้อมฮะซ้อม
อ๋อ
ซ้อมซ้อม ให้จังหวะอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง ลอง warm ก่อนฮะ warm ก่อน warm ก่อน warm สักครู่หนึ่งนะฮะ ขออนุญาตเตรียมแป๊บหนึ่ง มาพร้อมนะฮะ รอบนี้ของจริงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้สัญญาณ 3 2 1 นะฮะคลิปพร้อม
คือจริงๆอ่ะเรา
เราเต้นได้แค่นิดเดียวครับ อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ขอโทษขอโทษแทนครู
อีกรอบหนึ่งฮะ